กดอะไรไม่ได้เลยอะ มันเดินอีกแล้วมันอีกแล้วอะมันบั๊กอะ
ไม่ คุณผมไม่น่าสงสารมากกว่าที่ผมเลือดเต็มหน้าเป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้
ตีมันเลย
แมงมุมเถื่อนนี่ออกไปไกลๆตีน มาดิที่กินน้ำพิษมาตั้งหลายปีนี่เกลอยเหรอลอยเหรอลอยลอยลอย
มาดิ มือเปล่าก็ไหว
ลอย ลอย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 เอาใยมาฉันต้องการใย
มาดิมาดิ
แก ฉันต้องการใยฉันต้องการใยฉันต้องการใยไม่เห็นมีเลือดเลยบอสเลยคุณ
มีมองมันมองไม่เห็น มองผมมองอยู่เครื่องหนึ่งขึ้นแล้วเหลือครึ่งแล้วเหลือครึ่งแล้วจะหมดแล้วจะตาย
จะตีหัวคุณอยู่นั่น
จะตายแล้วอีกนิดเดียว
แต่มัน คุณเหรอ อุ้ยได้ใยมาเต็มเลย
ได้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 แย่มั้งได้แย่มั้ง แย่ได้แย่
ใยมา15
แย่สีอะไร
สีขาว
ไม่ต้องสารสีเขียว
สีขาวมันคาทองได้แล้ว
วัดหมายความว่าไงวะ
ดาบทองได้แล้ว
แล้วเราไม่ค้าไปนู่นก่อนเหรอ
เอ้าลืมสติ๊กค่ะสติ๊กกันจ้ะ
เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนเราก็ค้าหม้อค้าขวานดิ
อะไร แต่ว่าเรามีทองนะ
พี่ผมรู้
โอ้ยยายมุมใช่อันเดียวเองคุณ
เออก็ได้แต่ว่าทองอาจจะมีค่าก็ได้นะ
ไม่ต้องการนั่นเออ อันนี้ดีกว่ามันเป็นดาบ
แต่ดาบนี่ยังดีกว่ามันคุ้มนะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ช่วย
อะไร
ผมคิดว่า เชือกคราฟได้ป่ะ
ครับได้นะมั้ง
เพราะผมมีความคิดแรกเลย
เชือกมันใช้สลามครับป่ะ ให้มันตีดาร์กเรา
ผมคราฟไม่ได้ดิคุณช่วยหาได้ไหม
จะเห็น
ไอ
ไม่
เชือกที่มันคาบขวานอะสีเขียวๆอะ
ไหนวะ
ผมว่ามันต้องมีแน่ๆความคิดเลยผมก็เอ้า
จะตายแล้ว
แล้วผมทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวทิ้งผมมาอย่างงี้ดิ
อะไรเดี๋ยวก็ว้าไปหา
ทำไงอ่ะ
เออเดี๋ยวช่วยหา
อ๋อได้ละ
อะไรวะ
คุณมีความผมว่าผมมีความคิดดีๆแล้ว
อะไรวะ อะไรวะ
ว่าเชื่อครับได้เชื่อผมไหม
ขอพูดนะ
เชื่อผมหรือเปล่า
อะไรวะ
ครับได้ไหมขอร้อง
คาอะไร
เชือกสีเขียวอ่ะ
คาไง
เฮ้ยนี่เจอแล้วโอ้โห ว่าโอ้อย่างนี้นี่เอง สาลายอ๋อ หาสาลาย คุณผมรู้วิธีครับเชือกสีเขียวแล้ว
อะไร
คือ คุณต้องใช้ อะไรไม่รู้อ่ะมันเหมือนสาหร่ายมากเลย
ไหนเอาอยู่ตรงไหนช่องไหน
อยู่ตรงพื้นพินอ่ะว่าแล้วความคิดแรกผมมันต้องใครแน่
อะไรวะไอ้เขียวๆนี่ สาหร่ายเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะแล้วก็ลองหานู่นอยู่ไอ้ที่มันคราฟ
ปะการังเหรอ
ไอ้ที่มันเหมือนทำเป็น ไอ้ที่มันเป็น สี
เกมมันเกลียนะผมค้าไม่ได้
อันเนี้ยคราฟยังไงก่อนประเด็น
สติ๊ก
ถ้าเรามีเชือกแล้วเราก็เหลือแค่นี้อันเดียวอ่ะแล้วอันนี้คราฟยังไงอย่างนี้แหละประเด็น
ไม่เป็นไรหรอก มันเกมผม มันขายไม่ได้
คือมันค้ายังไงอ่ะ ค้าไม่ได้ เฮ้ย เอ้าไม้ไผ่ก็คราฟได้เหรอเพิ่งรู้
ผมสงสัยดัน
ผู้ช่วยไม้ขาบไม่ขาบไม่ขาบอะไรนะไม้ไผ่คราฟได้
เหรอ
ไม้ไผ่คราฟสติ๊กได้
ไม่
ถือว่าโชคดีเลย
ถ่ายหาได้
ไม้ไผ่คราฟได้
อืม
โอ้ไม้ไผ่คราฟได้ครับผม
คุณอย่าพูดแบบนี้ได้ไหม
จริงไม่ได้ล้อเล่นทะเลเราก็มีวิธีอะ
ไม่ผมสงสัยว่าไอ้ไม้ยาวๆนี่มันคราฟไงวะ
แล้วคุณจะคราฟทำไมอะ
มันแทงมันมีอาวุธร้ายแรงได้
แต่เรามี
เราไม่ save เหรอ
ของกินนะ
เนี่ยเราสามารถ save ตรงนี้ได้นะ
แล้วคุณทำอะไรของคุณวะ
ตรงนี้ปลอดภัยนะคุณทำไมคุณไม่ save อ่ะ
แล้วผมไม่หิวข้าวทำไมไม่หิวข้าววะ คุณหิวข้าวไหม
ไม่เคยหิวเลย
ไม่ค่อยหิวเลยมันหิวนะแต่มันไม่ค่อยหิวอะ
มันหิว หิวน้ำอ่ะ อุ้ยนี่ไงน้ำ
น้ำ
คุณอย่าลงนะคุณมีทำเลยว่ะ
ผมว่าผมหิวน้ำว่ะ เออตาย
ไม่รู้ว่าแต่ผมขอกินน้ำก่อนนะ กินนมไม่ลืมไปว่าต้องกินตื้นๆ
ตายแล้ว ตายแบบตายแล้วสงบด้วยนะตาย
ตายแบบ
ไม่สงบสุขด้วย เศร้าเลย อีเศร้า ชีวิตมันเศร้า
กินน้ำ
นอน
กินน้ำ
แต่ว่าผมไปหาสลายในทะเลกันนะ ว่าเราจะเจอ แต่มันจะหาได้จากไหนวะไอ้เชือก
เหล็ก
เอาพี่เหล็กเหรอผมไม่เหล็กว่ะโทษที
ไม่ใช่มันกระตุก อยู่น้ำอ่ะ เป็นไรเนี่ยเกมนี้กินน้ำยากจะตาย
ผมไม่ได้ยากหรอกมันยากเพราะคนเล่นนี่แหละ ผมเล่นเป็นเอง
มันต้องมีหินนะ